ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหบ้านโมเดิร์น สไตล์โมเดิร์นครับ ตามแบบเลยครับมาครั้งก่อนที่เขา ยกให้เอาแบบให้ดูก็ประมาณนี้ครับผม เสาหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ที่ประมาณ5เมตร20ครับ5เมตร20เสาหลังอยู่ที่5เมตรครับผมเพราะว่ามันไล่ระดับลง20เซนข้างหน้าจะทำเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรวะ หลังนี้ครับผมสอบถามแล้วครับว่าหมดเท่าไหร่ ได้ลักษณะนี้ครับอยู่ที่ประมาณ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ครับวันนี้ครับผมจะเอาเสานะครับไปส่งลูกค้าครับผมลูกค้าสั่ง4ต้นหน้า5นะครับผม ก็ลูกค้าใช้เหล็ก ข้ออ้อยครับข้ออ้อยเซเล็ก SD 30นะครับความยาวอยู่ที่4เมตรนะครับผมเป็นบ่า เหล็กโพครับผม
Okay.
ก็ลูกค้าสั่งไว้ครับเดี๋ยวไปต่อข้างบ้านนะครับ <coughs> ซึ่งหลังนี้ครับผมเคยไปส่งมาแล้วครับผม เคยไปส่งยกตั้งด้วยนะครับผมยกตั้ง ตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับผมออกไปตั้งแต่พระยัง กำลังบิณฑบาตเลย นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับลิงก์ตามนี้ครับผม ครับนี่ครับลิงก์คลิกเข้าไปดูได้นะครับ มุมบนนี่แหละครับ โอเคต่อไปผมก็จะเอา รถขึ้นมาใส่นะครับผมโอ้เสียงวัวร้อง เอารถขึ้นมาใส่ก่อนนะครับผม โอเคครับผมก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม หน้าที่ทำอะไรเนี่ย เราจะไปส่งกันนะครับผมตอนนี้เสียนีติดธุระครับเสียนีไม่อยู่ ก็สงสัยจะได้ไปกับป๋าครับ ป๋าออสครับผม
Okay.
อ่ะ ไปติดตามชมกันเลยครับผม ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหบ้านโมเดิร์น สไตล์โมเดิร์นครับ ตามแบบเลยครับมาครั้งก่อนที่เขา ยกให้เอาแบบให้ดูก็ประมาณนี้ครับผม เสาหน้า5 เมตร แล้วก็ไล่ระดับลงไป20 เซนนะครับผม โอเคครับสวยครับสวยเดี๋ยวเข้าไปถามช่างก่อนว่าจะเอาไว้ตรงไหนครับเสาที่เราเอามา โอ้เฮ็ดออกมาละงามเนาะ เฮ็ดออกมาละงามเนาะ <laughs> เพิ่นว่าเอาไว้นี่เพิ่นว่า
นี่ก็ได้ไว้นี่ก็ได้
บ่มีอันหม่องอันรถเข้ารถออกหรอวะเนาะบ่
บ่ทันได้มีแล้ว
ดินทรงดินทรายเอาไว้ข้างนอกก็ได้เนาะคนเอา
เพราะว่าเป็นคน
อีกอย่างหนึงครับ
จะได้ใส่ดีใส่ดี
อีกอย่างหนึงก็ว่าสิเอาไปวางหม่องมอเตอร์ไซค์จังซั่นดอกถ้ามันบ่ไกล
รถเขียว
เอาได้อยู่ดอก
เอาแค่นี้
เอาออกมาพี่บ่ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเอาเสามาส่งนะครับวันนี้ลูกค้าจะต่อข้างบ้านครับผม โอ้เคยมาส่งแล้วครับเคยมายกแล้วหลังนี้ ก็ ลูกค้าสั่งหน้า5ครับความยาวอยู่ที่4 เมตรนะครับเหล็กข้ออ้อยนะครับผม เอาหน้ามาหดไว้เศร้าแรงเศร้าแรงให้มันแข็ง พอดีได้เฮ็ดกัพอดีได้เฮ็ดกะสิบ่ยืดขึ้นอยู่บ่ <laughs> พอได้กินเฮ็ดอยู่ได้นี่ <laughs>
หาเงินได้แล้วก่อน
ครับ รายการ ตามแบบ อันนี้ตามแบบเลยได้เนาะ ตามแบบเลยแบบที่ให้เบิ้งมื้อน่ะ
ตามแบบเลยแล้ว
เป๊ะๆเลย เสาหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ที่ประมาณ5 เมตร 20ครับ5 เมตร 20เสาหลังอยู่ที่5 เมตรครับผมเพราะว่ามันไล่ระดับลง20 เซนข้างหน้าจะทำเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นทรงใหม่นะครับทรงโมเดิร์นแบบใหม่ ก็ ข้างในก็จะมีลักษณะนี้เลยครับผม สอบถามนะครับ ครับผม หลังนี้ครับผมสอบถามแล้วครับว่าหมดเท่าไหร่ ได้ลักษณะนี้ครับอยู่ที่ประมาณ150,000ครับผม ยกโครงมุงหลังคายังไม่เสร็จนะครับยังมีข้างหน้านี่ยังมีกันศาสตร์ออกมาอีก
Okay.
บริเวณช่อง ช่องข้างหน้านี่ครับที่ยังไม่ได้มุงนะ ก็ลูกค้านะครับ วันนั้นมาดูครับเอาแบบให้ดูก็ตามแบบครับผม ตามแบบเลย เสาหน้า5 เมตร 20เสาหลังอยู่ที่5 เมตรถ้วนแล้วก็ต่อออกไปห้อง3 เมตรคูณ4 เมตรครับผม3 เมตรคูณ4 เมตรห้องหนึ่ง
Okay.
แล้วก็ห้องข้างหลังก็จะเป็น4 เมตรคูณ4 เมตรนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยก็เยอะครับผม บ้านสไตล์นี้ครับสไตล์โมเดิร์น นะครับก็ตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนครับผมเราจะทำลักษณะไหนออกแบบได้ดีไซน์ได้ ผมว่าสวยนะครับทรงนี้สวยสวย เหมาะสำหรับอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆครับผม โอเคครับวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้มีโอกาสหน้าจะไปที่ไหนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ครับคงจะขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ